สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมไร่ข้าวโพดนะคะของน้ำมอนนะคะ ซึ่งน้ำมอนได้ใช้ตัวนี้นะคะ อาหารพืชเกรทโกรทสูตรสามค่ะทุกคนค่ะน้ำมอนบอกว่านี่นะคะ หลังใช้นะคะ ให้ดูเลยค่ะว่าเม็ดเม็ดเมล็ดข้าวโพดนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ เรียงสวยมากนะคะ หลังจะใช้สูตรนี้ค่ะ นี่อาหารพืชเกรทโกรทสูตรสามนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เมล็ดข้าวโพดตึงเต่งตึงตึงมากแล้วก็เต็มรวงไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะต้นหนึ่งอ่ะประมาณสองรวงสามรวงค่ะ ทุกคนต้นหนึ่งประมาณสองรวงสามรวงนะคะนี้คือแบบว่าใช้จริงนะคะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะนะคะ อืม ดูนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยอย่างที่บอกว่าตัวนี้สำหรับฉีดพ่นนะคะ ใครที่แบบว่าต้องการที่ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเน้นเคมีนะคะ มาเลยค่ะ อาหารพืชเกรทโกรทค่ะทุกคนค่ะ ผลผลิตดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ พามาชมค่ะ นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ กับพืชทุกชนิดนะคะ พืชผักทุกชนิดเลยนะคะสำหรับฉีดพ่นประหยัดมากลดต้นทุนมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ใช้ดีมากค่ะ